จะเลี่ยมแบบคงความคลาสสิกกับภาพถ่ายของหลวงพ่อกวยก็ต้องเลี่ยมแบบนี้ค่ะคงความแบบดั้งเดิมกับกรอบอะคริลิกไม่มีการเจียเลี่ยมแบบกันน้ำขอบแบบ original งานขึ้นมือทองแท้ 90% เต็มเปิดโชว์หูทำจั่วหลังเต่าแบบเบาๆ ไปชมประวัติกันค่ะ เชื่อกันว่าภาพถ่ายหลวงพ่อกวยรุ่นแรกจัดสร้างในปี 2500 มันมีแบบอัดกระจกและกรอบพลาสติก ซึ่งภาพถ่ายรุ่นแรกถือเป็นวัตถุมงคลที่หายากมากในปัจจุบัน ภาพถ่ายล็อกเก็ตภาพนี้คือปี 2521 หรือที่รู้จักกันในชื่อรูปถ่ายหลังจีวร สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตของวัดโฆสิตารามค่ะ ในของกระดาษแบ่งเป็นกระดาษมันกระดาษเรียบและกระดาษหนังไก่หลังรุ่นนี้นะคะ ไม่ตายตัวค่ะ มีจุดเด่นตรงที่ว่าเป็นรูปถ่ายหลังจีวร จะมีติดเศษจีวรเก่าของหลวงพ่อกวยอยู่ด้วย และมีการปั๊มยันที่ด้านหลัง อาจจะมีการปั๊มยันหรือไม่ปั๊มก็ได้นะคะ จะพบยันที่ปั๊มนะคะ ด้วยหมึกสีต่างๆยังมีหัวใจพระศิวรี คือณชาลิติคาถาหลวงพ่อเท่าคืออะปะจะคะ และบางรูปมีการปั๊มตาวัดด้วยค่ะ บางรุ่นก็จะติดจีวรอย่างเดียว หรือติดจีวรและปั๊มยัน หรือปั๊มตาวัดอย่างเดียว ไม่ติดจีวรก็มีค่ะ กรอบใบนี้ลูกค้าสั่งเลี่ยมแบบเปิดโชว์ทุกจุดนะคะ โดยไม่มีการเจียวัสดุอันเดิมออกเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ เป็นการเลี่ยมแบบกันน้ำซึ่งรุ่นนี้ถือว่ายังไม่ใช่เป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะคะเป็นไปที่ความมนของขอบและแกะลายแบบลึกๆชัดๆในสไตล์แบบกรอบตลับ ห่วงและหูจะมีการเบิ้ลฐานกันฉีกแบบ2 step layer การแกะลายจะเป็นแบบ3 layer ในสไตล์แบบกรอบตลับค่ะกรอบใบเดียวเอาอยู่และช่วงนี้มีโปรรับส่วนลดเพิ่ม 1000 บอสำหรับท่านที่เลี่ยมกรอบทอแบบ 90 เปอร์ถึง 31 ตุลาคมนี้ท่านไหนที่สนใจอยากเลี่ยมแบบขึ้นมือใหม่ใช้เวลาไม่นาน 5-7 วันเท่านั้นค่ะ